ใครเป็นพิธีกร
ผมครับมาครับ ตากล้องเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวเมื่อผมกดไมค์ผม สวัสดีครับคุณครูผู้ ร่วมเรียนรู้ทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวงรอบที่3นะครับของคุณครูพัฒนพงศ์นะครับ เดี๋ยวก็จะให้คุณครูต้นแบบนะครับ คุณครูพัฒนพงศ์ได้ ลองนำเสนอนะครับ ในเนื้อหาที่จะจัดการเรียนการสอนในวงรอบที่3นี้ขอเรียนเชิญนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ ในส่วนของการเรียนรู้วงรอบที่3นะครับของตัวกับผมเองครับคุณครูต้นแบบคุณครูพัฒนพงศ์พาระพันธ์นะครับโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์พนมวิทยาก่อนอื่นก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์เกษณีศรีวนานะครับครูเชี่ยวชาญที่ได้มาช่วย ดูแลและร่วมเรียนรู้กับเรา และก็ขอขอบคุณคุณครูผู้ร่วมเรียนรู้ทั้งสองท่านนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันใน วิชาศิลปะ 5 นะครับ ของนักเรียนชั้นม .6/9 ว่าด้วยเรื่องของการสร้าง storyboard ทีนี้ ในการสร้าง storyboard นะครับ เราได้เรียนรู้ในวงรอบที่ 1 และ 2 แล้ว เราได้สร้าง ปก หนังสือนะครับ พอสร้างปกหนังสือได้แล้วในส่วนของเนื้อหาสาระข้างในนะครับ เราก็จะให้เด็กได้ทำกิจกรรมเป็นรายบุคคลนะครับ จากทุกครั้งเราจะเป็นกลุ่มใหญ่ ครั้งที่ 2 จะเป็นกลุ่มย่อย และครั้งนี้เราจะแยกให้เด็กทำเป็นรายบุคคล ในส่วนของการสร้าง storyboard เราก็จะมีตัวอย่างให้เด็กได้ดูนะครับว่า ในการทำหนังสือ ในการสร้างเนื้อหาเราจะสร้าง paragraph ของงานอย่างไร ผมก็จะมีตัวอย่างให้เด็กได้ดูนะครับ พอเด็กได้ดูเสร็จปุ๊บเขาก็จะลงมือปฏิบัติเป็นรายบุคคลโดยการสร้าง storyboard เราจะให้เด็กสร้างเป็นแบบง่ายๆ ด้วยการ ลงหมึกธรรมดาไม่มีการลงสีนะครับ ทีนี้ พอถึงเวลาเราก็จะแจกอุปกรณ์ให้กับเด็กทุกคน แล้วก็เด็กก็ได้ลงมือทำนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันในห้องเรียนครับผม
ครับขอบคุณคุณครูต้นแบบมากนะครับ เดี๋ยวเราไป สังเกตนะครับ การจัดการเรียนการสอนของคุณครูต้นแบบกันพร้อมกันเลยนะครับ เชิญครับ